ถ้าคุณประมาทชีวิต วันนี้ก็คือวันตาย พระองค์ตัดเลย ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ปมาโทมัจจุโนปะทัง วันนี้ อย่างน้อยท่านตายไปจาก กุศลจิต ตายไปจากความเจริญของชีวิต แล้วหนักก็คือสิ้นชีวิต หมดลมหายใจ ด้วยความว่าความประมาท ไม่ได้ ขนาดจบปริญญา พ่อแม่พาลูกไปฉลอง อยู่แถวแก่ง แล้วเขาก็มีแพใช่ไหมนั่งกินมีเพื่อนไป ก็ กินไปก็กระโดดเล่นน้ำไปด้วย พ่อแม่ก็นั่งข้างบนก็นั่งกินไปก็ดูเพื่อนดูลูกเล่นเอ๊ะมันทำมันกระโดดหายไปนานครับ ชักเป็นห่วงเอ๊ะทำไม เพื่อนก็ดูงั้น ชักไม่ดีแล้ว ที่ไหนได้ แป๊บเดียวสองสามสี่ห้านาทีตายซะแล้วอ่ะ คนเวลาขาดอากาศนี่มันมันแค่นาทีสองนาทีสามนาที ตายได้นะ อะไรอ่ะ กำลังฉลองความสำเร็จในการศึกษาที่จบจากวิทยาลัยมหาวิทยาลัย ตายซะ โอ้ มันอะไรอ่ะ นี่มันไม่ได้อยู่ในแผนเลยที่มาวันนี้ พอเขา ยกขึ้นมาจากน้ำได้ แม่ทำไงรู้ไหม เสียใจร้องไห้แม่ทุบเลยทุบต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 ุบทำไมทำแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำแบบนี้ ไม่ฟื้น อะไรคือชีวิต ความไม่เที่ยงคือชีวิต อะไรคือความไม่เที่ยงในชีวิต คือสิ่งไม่แน่นอน อะไรคือสิ่งไม่แน่นอนของชีวิต สิ่งที่คาดเดาได้ยาก เราไม่รู้ ขับรถไป ไปเหยียบตะปูอย่างรั่วโธ่ หมด บอกเซ็งเลยวันนี้ว่าจะไปกินอะไรสักหน่อยเราจะไปเที่ยว ไม่ไปแล้วไปเปลี่ยนยาง เห็นไหม ไม่แน่ ฉะนั้นคนปฏิบัติธรรมข้อแรกก่อน รู้จักตัวเอง นิสัยเป็นยังไง จุดดี จุดเสีย ถ้าดีก็ส่งเสริม ให้มีกำลังมาก จุด ที่เสียก็แก้ไข แล้วอย่าให้ความสำคัญตรงนั้น ฉันมีหลายๆคนนะโยมชอบ คนประเภทนี้จะมาว่า ชอบ เอาปมด้อยตัวเอง มาทำลายชีวิต มาน้อยเนื้อต่ำใจมาทำเป็นแผลชีวิตมาทำเป็นข้ออ้างชีวิต เหลวไหล ทำไมอ่ะ ทำไมคุณต้องเอา ปมด้อยของคุณ มาตอกย้ำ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 เพื่ออะไร เพื่ออะไร อาตมาไม่ไม่เอาเลยครับ อาตมาไม่สนใจ คุณกำลังทำผิดกับชีวิตเลย ข้อแรกก่อนเมื่อเกิดมาแล้วต้องยอมรับความจริงก่อน คนเรามีคำว่าชะตาชีวิต มีบุญวาสนาและก็มีวิบากกรรมที่ ให้ผล ถ้ายอมรับสิ่งนี้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องเกิด เกิดมาแล้วคุณก็ไม่เหมือนเป็นผู้เป็นคนอ่ะ เพราะอะไร ใจคุณ มันไม่เต็มร้อย คุณไม่เข้มแข็งเลย แล้วคุณก็อ้าง ว่าเราด้อยโอกาส ไม่ได้รับสิ่งนี้ตอนวัยเด็กไม่มีสิ่งนี้ในชีวิต เราไม่เคยมีใคร ส่งเสริมไม่มีใครให้โอกาสเราไม่ได้เรียนสูงเราไม่ได้ เป็นลูกเศรษฐีเรา ถามว่าพูดจบหรือยัง ถ้าจบแล้ว รู้หรือเปล่าว่า ความอดทนมันทำให้เราต่อสู้ชีวิต การต่อสู้ชีวิตมันสอนความเป็นคน และความเป็นคนนั้นคือการได้แสวงหาพัฒนาให้เรามีความเจริญก้าวหน้า แล้วคุณจะไปโทษอะไร ขาคุณขาดไหม แขนคุณขาดไหมตาคุณบอดไหมหูคุณหนวกไหม แต่มาพูดเสมอคนแขนขาดยังพยายามฝึกว่ายน้ำ หรือโยมไม่เคยเห็น ถ้าเขามาอ้างปมด้อยชาตินี้เขาจะว่ายน้ำไหม คนขาขาดเขาพยายามวิ่ง เขากลัวที่เขาจะไม่ได้เดิน เขาจึงพยายาม มากกว่าคนปกติ เขาจึงเป็นคนพิเศษขึ้นมา ใช่ไหม ทำไมเราต้องตอกย้ำ ฉัน ไม่มีแขนฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว งั้นคุณก็ วงเล็บปิดตรงนั้นนะ คุณก็ปิดชีวิตตัวเองอยู่แค่ตรงนั้น และคุณจะไม่ได้แสงสว่างโอกาสชีวิตอีกเลย เพราะคุณปิดสวิตช์ตัวเอง อาตมาไม่ยอม อาตมาเคยปิดสวิตช์ตัวเอง แต่ตอนหลังอาตมารู้แล้ว อย่างอาตมากำลังร้องไห้อยู่ ร้องไปร้องมา ไม่มีผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตาเราสักผืนเลย ไม่มีคนมาลูบหลังปลอบใจอย่าร้อง ต้องการอะไรบอกมาเดี๋ยวจะให้ ไม่มี สุดท้าย ความเสียใจ มันไม่ได้ช่วยอะไรชีวิตให้ดีขึ้นเลย มีแต่ทำให้เรา หมดกำลังใจ ตกต่ำลง และเป็นทุกข์มากขึ้น ร้องจนถึงจุดหนึ่งมันได้สติ เมื่อไม่มีผ้าเช็ดหน้า เมื่อไม่มีใครปลอบใจ ร้องไปทำไม น้ำตานี้มันไม่มีค่าอะไรเลย เออ ใช่ มันไม่มีค่า แต่ชีวิตเรายังมีค่าหรือไม่อยู่ที่เรา เออ ใช่ ลุก ลุก โยมจะลุกไหม เขาบอกว่าล้มแล้วให้ลุก ถ้าไม่ลุกคนจะเหยียบเรา มันเรื่องจริง ถ้าโยมล้มแล้วลุก ใครเหยียบเราไม่ได้ อาตมาชัดเลย เราล้มใช่ไหม ถ้าเราไม่ลุก เขาเหยียบเราจริงๆนะ โลกใบนี้ มันเป็นกติกาอย่างนี้นะ แต่ถ้าคุณลุกขึ้นเดิน ใครก็เหยียบคุณไม่ได้ เอาละ อาตมาเหมือนผู้ร้ายได้ปืนเนี่ยนะ แต่กระสุนอยู่ข้างหน้านะ มันแค่เริ่ม หาจุดตัวเอง เออ ใช่ ลุก ลุก ข้างหน้าคืออนาคต ที่ยืนอยู่คือปัจจุบัน ด้านหลังคืออดีตเอายังไงกับชีวิตมาคุยกันหน่อย โยมเคยตกลงกับตัวเองไหม หลายคนเคยตกลงกับคนอื่นลืมการตกลงกับตัวเอง ลืมพูดกับตัวเอง ลืมให้กำลังใจตัวเอง ลืมสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง โอ้อาตมานี่ วันนั้นอาตมามี อาตมาสร้างแรงบันดาลใจสร้างกำลังใจ คนอื่นดูถูกเราได้ทั้งโลก ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองคนคนนี้ยังเจริญได้ แต่ถ้าเราดูถูกตัวเองแล้วนะ จบเลย สิ่งที่ทำไม่ได้คือใจที่มันไม่กล้าทำและไม่อยากจะทำ จบแล้วใจคุณมัน มันไม่มี คุณจะสำเร็จไม่ได้หรอก จะมีความรู้ท่วมหัวก็ตาม แต่คุณไม่มีใจความรู้ทำอะไรไม่ได้ และช่วยอะไรคุณก็ไม่ได้ต่อให้มีพี่น้องพยุงขึ้นมา คุณก็บอกคุณขาขาด คุณเดินไม่ได้ คุณก็ตอกย้ำ เห็นไหมเขามีขาเขาถึงเดินถ้าลองฉันมีขาดิฉันจะเดินให้ดู ผิด คุณเดินไม่ได้ถ้าคุณคลานได้ถ้าใจคุณจะสู้คุณต้องคลาน เหตุผลเดียวเท่านั้นไม่งั้นชีวิตของคุณ สุดท้ายจะโดดเดี่ยว เพราะคุณไม่เคยคิดช่วยตัวเองปาฏิหาริย์จะไม่เกิดขึ้นในชาตินี้อีกเลย โยมรู้ไหม คนไม่มีศรัทธาในตัวเอง พระเจ้าจะไม่ยืนอยู่กับคนคนนั้น พระเจ้าจะไม่ช่วยคนคนนี้แล้วปาฏิหาริย์ชีวิตจะไม่เกิดขึ้นเลย คุณจะเป็นคนที่ขาขาดและไม่ได้เดินตลอดชีวิต ยอมเหรอ อาตมาไม่ อาตมารู้แล้วตอนนี้ ไม่ว่าเราจะพบความสูญเสีย มันก็คือบทหนึ่งของชีวิตที่เราต้องรู้จักมัน กำหนดกับมันทุกเป็นอย่างนี้ วันนี้เราเจ็บปวด เราได้เรียนรู้กับสัจธรรมชีวิต เราต้องผ่านมันไปให้ได้ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย พิษ ความเจ็บปวด หรือความ หมดหวัง แต่คุณอย่าอยู่อย่างคนสิ้นหวังก็พอแล้ว พรุ่งนี้ยังมีหรือเปล่า ถ้าพรุ่งนี้มี ยายต้องทำลายตัวเองวันนี้ ถูกไหม ถ้าพรุ่งนี้มียายต้องทำลายตัวเองวันนี้อย่า อย่าทำ เชื่ออาตมาเชื่อพระพุทธเจ้า อย่าเชื่อความคิดที่มันคิดไม่เป็นตอนนั้น มารมันหลอกเรา มันหลอกเรา แต่ถ้าเราผ่านความสูญเสียได้ ผ่านความเจ็บปวดได้อย่างนางตปาจาราไปไง บรรลุอรหันต์นะ จากโศกเศร้าเสียใจพ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตายเอ้ยสามีตายลูกตายลูกตายในคืนเดียวข้ามคืนเนี่ย ถึงกับวิปลาส สุดท้ายนางก็พบแสงสว่าง จาก ดวงประทีปที่พระพุทธองค์ได้จุด ธัมโมปทีโปวิยสสตัสโนนะพระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป ธัมโมปทีโปเป็นประทีป สุดท้ายนางได้บรรลุ แต่ถ้าเรายอมตายวันนั้นนะ จะได้บรรลุอรหันต์ไหม จะมีความสำเร็จไหม แล้วคิดว่าตายนั่นคือการปลดปล่อยเหรอผิด ขนาดอยู่ยังทุกข์แล้วฆ่าตัวตายหรือตายตอนนั้นนึกหรือว่าทุกข์มันจะดับ อาตมา กล้าพูดนะว่า ดีไม่ดีทุกข์กว่าตอนมีชีวิตอีก จำไว้นะ อย่าคิดอะไรสั้นๆ พรุ่งนี้มียายต้องทำลายชีวิตวันนี้ ถูกไหม พอแล้ว พอแล้ว ธรรมะกำลังสอนเรา ทำไมเราไม่เปิดใจรับ ไม่ว่าทุกข์ สูญเสีย เจ็บปวด อดทน พยายาม เราต้องฝึกจิตนี้ทั้งหมดเลย นั่นแหละทั้งหมด คือบันไดแห่งความสำเร็จ แต่เราต้องผ่านมันก่อน เมื่อเราไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ตรัสรู้เลยเราก็ต้องมาเรียนรู้ ถูกไหม และการเรียนรู้สัจธรรมชีวิตมันไม่ใช่ตำรา ไม่ใช่ คุณว่าแต่งงานกับคนนี้เขาฐานะดีร่ำรวยมีความรู้สูง สังคมไฮโซแล้วเราแต่งไปเราบอกเราคือนางฟ้าผิด ไม่ใช่ ชีวิตจริง ไม่ใช่ ต่อให้บ้านหลังนี้รั้วเป็นสแตนเลสอย่างดีหลังใหญ่อยู่ในที่ตารางวาหนึ่งกี่แสนก็ตาม เรามโนเองว่าเขากำลังมีความสุข คนรวยไม่ใช่คือคนพ้นทุกข์นะ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ต่างหากคือผู้ที่พ้นทุกข์ จำไว้นะ เอาละสมควรเวลาก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้